Fsg ประกาศขายลิเวอร์พูล 4.4 พันล้าน Liverpool Daily จับข่าวร้อนประเด็นดังของหงส์แดงลิเวอร์พูลมาให้ชมกันแบบทันเหตุการณ์ เล่าให้ฟังกันแบบวันต่อวัน ข่าวร้อนล่าสุดเฟรนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปประกาศขายลิเวอร์พูลแล้ว พร้อมรับฟังทุกข้อเสนอตามรายงานข่าวจาก The Athletic FSG ได้รับความสนใจจากกลุ่มบุคคลที่ 3 ที่ต้องการเป็นผู้ถือหุ้นของลิเวอร์พูล FSG ได้กล่าวว่าจะพิจารณาผู้ถือหุ้นรายใหม่ หากเป็นประโยชน์สูงสุดต่อสโมสร โดยตั้งราคาขายไว้ที่ 4.4 พันล้านปอนด์ย้อนไปช่วงปี 2010 จอห์น W. เฮนรี่ในนามเฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปเข้ามาเทคโอเวอร์ลิเวอร์พูลในราคา 300 ล้านปอนด์ต่อจากเจ้าของเก่าอย่างทอมฮิกและจอร์จพิลเลตที่ทำให้ทีมเป็นหนี้จนเกือบล้มละลาย ซึ่งพวกเขาเข้ามาพร้อมโมเดลมันนี่บอลและพา believer อย่างเจอร์เก้นคล็อปเข้ามาสู่ทีม และสร้างความสำเร็จอย่างมากมายสู่สโมสร หลังจากผ่านไป 10 ปี มีการประเมินจากนิตยสารฟรอปว่าลิเวอร์พูลเป็นสโมสรที่มีมูลค่ามากที่สุดในโลกเป็นอันดับ 4 มีมูลค่า 4,450 ล้านปอนด์จนปีนี้มีกระแสต่อต้าน FSG out เพราะว่าไม่ยอมลงทุนกับทีมมากพอ จนทำให้ทีมฟอร์มออกทะเล เพราะด้วยหลักการมันนี่บอลนี่แหละครับ ที่ซื้อผู้เล่นเยาวชนมาปั้น เอามาพัฒนาให้เป็นผู้เล่นระดับเกรด A เพื่อขายต่อให้ได้ราคาแพง ซึ่งผิดกับแมนซิตี้และทีมอื่น ๆ ที่ลงทุนกับนักเตะที่พร้อมใช้ พอผู้เล่นอายุเยอะขึ้น ฟอร์มตก ดาวรุ่งส่วนใหญ่ก็ยังรอการพัฒนาทำให้เกิดการขาดความต่อเนื่องของทีม ซึ่งลิเวอร์พูลก็จะมีปัญหาเสมอเวลาเข้าสู่ตลาดนักเตะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเพดานค่าเหนื่อย และจะไม่ทุ่มซื้อนักเตะราคาเกินจริง สุดท้ายผลก็กลับมาสู่ทีม ในความคิดของผมนะครับ FSG ตอนนี้ไม่ได้รับความนิยมเหมือนเดิม ประกอบกับการลงทุนสร้างทีมใหม่ในตอนนี้ ก็ต้องใช้เวลาอีกหลายปี กว่าจะกลับมาลุ้นแชมป์อีกครั้ง แต่ถ้าขายตอนนี้ก็มีแต่ได้กับได้ ในดีมีร้าย ในร้ายมีดี เขาเข้ามาทำให้เราประสบความสำเร็จมากมาย และเขาก็ทำรายได้มหาศาลและจากไป ไม่ว่าใครจะจากไป สโมสรก็ยังอยู่ เพื่อนๆคิดว่ายังไง กับการประกาศขายสโมสร ลองเข้ามาพูดคุยกันนะครับ และกดติดตามช่องเราไว้เพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าวสารของลิเวอร์พูลนะครับ สนับสนุนโดย LittleAnfield เติมเต็มความฝันกับเสื้อนักเตะที่ชอบพร้อมลายเซ็นที่มากับใบรับรอง COA ส่งตรงจากอังกฤษมีให้เลือกสะสมทุกความทรงจำในราคาที่จับต้องได้ และของที่ระลึกมากมายจากช็อปที่แอนฟิลด์ Liverpool Daily ทุกเรื่องในแอนฟิลด์มีให้ตามทุกวัน